สวัสดีครับ สวัสดี FC และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดเด็ด TSK นะครับ สำหรับคลิปนี้แอดจะมาลงสูตร 3 ตัวบนนะครับ เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 16 เดือน 8 2568 ก็ไปรับชมคลิปกันเลยนะครับ สำหรับสูตร 3 ตัวบนสูตรนี้นะครับ เป็นสูตรใหม่อีกหนึ่งสูตรนะครับ สถิติย้อนหลังเดินมา 5 งวดแล้วนะครับ แอดก็เลยนำมาคำนวณให้ FC ได้พิจารณากัน ก็ไปดูย้อนหลังกันเลยนะครับ แอดจะย้อนหลังให้ชม 2 งวด นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งนะครับ 9 4 9 2 4 6 เรามาหาตำแหน่งหลักร้อยกันก่อนนะครับ จากนั้นให้ใช้หลักแสนนะครับ เลข 9 บวกหลักร้อยเลข 2 9 บวก 2 ได้ 11 ได้เลข 1และให้นำหลักพันนะครับ เลข 9 บวกหลักหน่วยเลข 6 นะครับ 9 บวก 6 ได้ 15 ได้เลข 5 แล้วนำ 1 บวก 5 นะครับ ได้ 6 จากนั้นนำ 6 บวก 1 นะครับ ได้ 7 แล้ว 6 บวก 5 ได้ 11 ได้เลข 1 นะครับ จากนั้น 1 บวก 7 ได้เลข 8 หลังจากนั้นนะครับให้เรานำตัวเลข 3 ตำแหน่งนะครับ มีเลข 6 เลข 1 เลข 8 นะครับ บวกกัน ได้ 15 นะครับ ได้เลข 5 เมื่อได้เลข 5 มาแล้วให้นับลดแต้มไป 3 ครั้งนะครับ 5 เป็น 4 เป็น 3 และเป็น 2 เราจะได้ตำแหน่งหลักร้อย 4 ตัวนะครับ 5 4 3 2จากนั้นมาหาหลัก 10 และหลักหน่วยบนนะครับ ก็นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งอีกครั้งนะครับ 9 4 9 2 4 6 และใช้หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ 9 บวก 2 ได้ 11 และหลักหมื่นบวกหลัก 10 นะครับ 4 บวก 4 ได้เลข 8 และหลักพันบวกหลักหน่วย 9 บวก 6 ได้ 15จากนั้นบวกร้อยมาเลยนะครับ 1 บวก 8 ได้ 9 8 บวก 5 ได้ 13 9 บวก 3 ได้ 12 ได้เลข 2 จากนั้นให้นำเลข 2 บวกเลข 3 ตัวนี้นะครับ 2 บวก 3 ได้ 5 เมื่อเราได้เลข 5 แล้วนะครับ ให้นำ5บวกตัวมันเองนะครับ5บวก5ได้ 10 ได้เลข 0 จากนั้นเลข 0 บวก 2 แต้มนะครับ ได้ 2 แล้ว 2 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มได้เลข 4 เราจะได้หลักหน่วยบน 3 ตัวนะครับ 0 2 4 จากนั้นตำแหน่งเลข 2 ตรงนี้นะครับ ดึงออกมานะครับ จะได้มองเห็นชัดๆนะครับ แล้วให้ลดแต้ม 1 ครั้งนะครับ เป็นเลข 1 เราจะได้ตำแหน่งหลัก 10 2 ตัวนะครับ 2 และ 1 และผลรางวัลงวดถัดไป 3 ตัวบนออก 3 2 4 นะครับ หลักร้อยมี 4 5 3 2 ก็ได้ที่เลข 3 นะครับ หลัก 10 2 และ 1 ก็ได้ที่เลข 2 หลักหน่วย 0 2 4 ก็ได้ที่เลข 4 ก็จะเข้า 3 2 4 เข้า 3 ตัวบนตรงนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับนำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้ง 2 4 5 3 2 4 จากนั้นหลักแสนบวกหลักร้อย 2 บวก 3 ได้ 5 หลักพันบวกหลักหน่วย 5 บวก 4 ได้ 9 นะครับ แล้ว 5 บวก 9 ได้ 14 4 บวก 5 ได้ 9 4 บวก 9 ตัวนี้ได้ 13 แล้ว 9 บวก 3 ได้ 12 นำตัวเลข 3 ตำแหน่งบวกกันนะครับ 4 บวก 3 ได้ 7 บวก 2 ได้ 9 นับลดแต้ม 3 ครั้งเป็น 8 เป็น 7 และเป็น 6 เราได้หลักร้อยมาแล้ว 4 ตัว 9 8 7 6 จากนั้นมาหาตำแหน่งหลัก 10 และหลักหน่วยนะครับ นำเลขรางวัล 6 ตัวมาตั้งอีกครั้ง หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ 2 บวก 3 ได้ 5 หลักหมื่นบวกหลัก 10 4 บวก 2 ได้ 6 หลักพันบวกหลักหน่วย 5 บวก 4 ได้ 9 บวกร้อยมาลัย 5 บวก 6 ได้ 11 ได้เลข 1 6 บวก 9 ได้ 15 ได้เลข 5 1 บวก 5 ได้เลข 6 จากนั้น 6 ให้บวกเลข 5 นะครับ ได้ 11 ได้เลข 1 แล้วนำเลข 1 บวกตัวมันเองนะครับ 1 บวก 1 ได้ 2 จากนั้น 2 บวกเพิ่ม 2 แต้มได้ 4 และ 4 บวกเพิ่มอีก 2 แต้มได้ 6 ตำแหน่งเลข 6 ตรงนี้นะครับ ดึงออกมา แล้วลดแต้ม 1 ครั้งเป็นเลข 5 เราก็จะได้หลัก10 2ตัว 6 และ 5 หลักหน่วย 3 ตัว 2 4 6 ผลรางวัลงวดถัดไป 3 ตัวบนออก 8 5 2 หลักร้อย 9 8 7 6 ได้เลข 8 หลัก10 6 5 ได้เลข 5 หลักหน่วย 2 4 6 ได้เลข 2 ก็จะเข้า 8 5 2 เข้า 3 ตัวบนตรงนะครับ ก็มาชมงวดถัดไปนะครับ สถิติ 5 งวดนะครับ งวดต่อไปจะเป็นงวดที่ 6 นะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับ นำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งนะครับ 8 1 1 8 5 2 ใช้หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ8บวก8ได้ 16 ได้เลข 6 แล้วใช้หลักพันบวกหลักหน่วย1บวก2ได้ 3 จากนั้น6บวก3ได้ 9 9บวก6ได้ 15 9บวก3ได้ 12 5บวก2ได้ 7 แล้วนำตัวเลข3ตำแหน่งบวกกันนะครับ มี 9 2 7 บวกกันได้ 18 ได้เลข 8 นะครับ จากนั้นลดแต้ม 3 ครั้งเป็น 7 เป็น 6 และเป็น 5 เราจะได้ตำแหน่งหลักร้อย 4 ตัวนะครับ 8 7 6 5 หาตำแหน่งหลัก10และหลักหน่วยนำเลขรางวัล6ตัวมาตั้งอีกครั้ง 8 1 1 8 5 2 หลักแสนบวกหลักร้อยนะครับ8บวก8ได้ 16 หลักหมื่นบวกหลัก10 1บวก5ได้ 6 หลักพันบวกหลักหน่วย1บวก2ได้ 3 บวกร้อยมาลัย6บวก6ได้ 12 6บวก3ได้ 9 2บวก9ได้ 11 ได้เลข 1 แล้วให้นำเลข 1 บวกเลข 9 นะครับ ได้ 10 ได้เลข 0 จากนั้นเลข 0 ให้บวกตัวมันเอง0บวก0ก็ได้เลข 0 นะครับ แล้วบวกเพิ่ม 2 แต้มได้เลข 2 แล้วบวกเพิ่มอีก 2 แต้มได้เลข 4 เราจะได้หลักหน่วย 2 ตัวบนมา 3 ตัว 0 2 4 นะครับ จากนั้นตำแหน่งหลัก10เลข 1 ตรงนี้นะครับ ดึงออกมาจะได้มองเห็นชัดนะครับ แล้วลด 1 แต้มนะครับ 1 ก็จะเป็น 0 นะครับ เราก็จะได้หลัก10 2 ตัว 1 และ 0 นะครับ หลักร้อยก็จะได้ 8 7 6 5 หลัก10 2 ตัวนะครับ 1 และ 0 และหลักหน่วย 3 ตัว 0 2 4 นะครับ จับคู่ชุด 2 ตัวจะได้ 6 ชุดนะครับ 10 12 แล้วก็ 14 นะครับ แล้วก็ชุด 00 02 แล้วก็ชุด 04 หลักร้อยแอดจะเน้นให้ที่ 7 และ 6 นะครับ ส่วนหลัก 10 แอดเน้นให้ที่เลข 0 นะครับ และหลักหน่วยแอดจะเน้นให้ที่เลข 2 และเลข 4 ชุด 2 ตัว 6 ชุดก็จะได้ 02 แล้วก็ชุด 04 นะครับ 3 ตัวบนก็จะได้ 7 02 นะครับ แล้วก็ 7 04 แล้วก็ชุด 6 02 แล้วก็ชุด 6 04 ประจำงวดวันที่ 16 นะครับ เดือน 8 2568 นะครับ โอเคนะครับสำหรับสูตร 3 ตัวบนสูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ หลักร้อยแอดเน้นให้ 7 และ 6 หลัก 10 เน้นให้เลข 0 หลักหน่วยเน้นให้ 2 และ 4 ชุด 2 ตัวบน 6 ชุด เจาะให้ 2 ชุด 02 และก็ชุด 04 และชุด 3 ตัวบน 702 704 602 604 นะครับ เป็นแนวทางประจำงวดวันที่ 16 เดือน 8 2568 นะครับ สูตรนี้จะเดินต่อหรือไม่นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณนะครับ เป็นเพียงแค่แนวทาง ให้ FC ได้ดูได้ชมได้พิจารณากันนะครับ สำหรับคลิปนี้แอดก็ลาไปเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้ FC ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ